ป้าไม่ต้องไม่ต้องกัวงวลเลยหนูจะให้ทุนเลยคือว่าอ่าทันทีที่จะต้องจ่ายเองนี่ส่วนนั้นหนูจะจ่ายแล้วเอาอย่างนี้ไม่ทราบคุณป้าจะรับได้ไหมถ้าหนูจะรับเขาอ่าเด็กคนเนี้เป็นลูกบุญธรรมของหนู หน <c oughs> ูจะเรียนดูเขาอ,อย่างดีี่สุหนูเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พ่ขอของหนู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอเด้าท่านต้งทำอย่างนี้แหละท่านสอนหนูมาท่านสอนหนูมาให้รักประชาชน